Defeated an enemy. Double kill. Devour. Onslaught. An enemy. Devour. Ultimate.
Under attack.
You have defeated an enemy.
私の歌に
You have defeated an enemy. Double kill.
You are on the red team.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะผม วันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นนะผมจะเป็น Violet นะครับผมมา วันนี้ผมก็จะมาเล่น Violet นะผมแนวทางการเล่น Vio นะครับ ก็นะผม Vio patch ปัจจุบันนะผมก็ยัง
I was never here.
คือว่ามันก็ยังโหดอยู่ตลอดนะผม Violet นะ แต่ว่ามันโหดเป็นบางจังหวะนะครับผมบางจังหวะที่เกมมันค่อนข้างจะไหลก็คือการันตีชนะนะครับผม ก็เหมือน carry ตัวอื่นทั่วไปนะผมแต่ว่า Violet เนี่ยจะแตกต่างนะผมจะแตกต่างจาก carry ตัวอื่นที่จะ
I am one with this world.
เป็นตัว ยิงเล่นระยะนะผมแต่ว่า Violet มันเป็นตัวยิงชุดเดียวนะครับผม เป็น combo ชุดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วแล้วคือเรายิง
Guardian Dragon.
ฮายาเตะไม่เข้าเลยไง
Tower is under attack.
คิไม่ติดสักนิดเลยนะครับผมจังหวะตะกี้นะ ยิงไปแต่กายภาพเน้นๆนะครับผม มันไวเลสนะผมมันเป็นฮีโร่ที่จังหวะช็อตต่อช็อตนะครับ ผม
Rest in peace.
อืมถ้าเกิดยิงไม่เข้าก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่อย่างที่ผมเล่นนะตะเกียเราเราแลกกับไฮยาเตะก็จริงนะครับผมแต่ว่า
Like rivers carving canyons, change is imperceptible.
มันไม่ติดคีอ่ะ ไฮยาเตะมันเจาะเกาะร้อยนะผมเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจาะเกาะขาวโดยตรงนะครับผมคือมันเข้าเนื้อเรานะ
Tower is under attack.
เนี่ยเหมือนเราจะโดนเซตหย่อยังไงก็ ไม่รู้
Rest in peace.
เอาจริงดิ
First blood.
Life Surge.
เคลียร์ไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
Been defeated.
first blood แรกหรือเปล่า
Has been defeated.
อ๋อไม่ใช่ first blood เนาะแต่ก็เรียบร้อยนะผม เราโดนนะครับ จังหวะนี้เขาให้เขาให้โตโร่มาเปิด เรา
Don't be afraid,
แล้ว คิกซี่ก็
for I have returned.
คิกซี่เปิดเราก่อนเนาะแล้วก็ลำแล้วก็โตโร่เข้ามาแล้วก็
An enemy has
ฮายาเตะเรียบร้อยครับผม
defeated.
คือเราเรียบร้อยตั้งแต่คิกซี่เปิดแล้วจริงจังหวะตะกี้นะ
Sprightly.
ไม่เป็นไรฮะเราเสีย flicker ไปแล้วเนาะผิดเล่นกับฮายาเตะไปหน่อยเอายังไงยังไงกิ้งยิงอื
Guardian Dragon.
มันน่ามากเลย ฮะมันน่ามากเลยอ่ะฮะ เนี่ย
You have defeated an enemy.
มาดิมันน่ามากเลยมันน่ามากเลย ไอ้นี่มันต้องโดนสักทีนะครับผมจังหวะนี้เราเล่นได้นะครับ ก็นะครับผมไวโอเลตมันเป็น skill ช็อตต่อช็อตนะครับผม กิ้งยิงถ้าเกิดโดนแล้วติดคีก็คือแรงนะ แล้วก็ต้องอาศัยความกล้าเล่นหน่อยนะครับผม พยายามกิ้งไปด้านข้างนะครับผมหรือไม่ก็กิ้งไปด้านหลังนะอย่าอย่ากลิ้งไปด้านหน้านะ
Seen.
กิ้งไปด้านหน้าไว้เฉพาะไล่ล่าพอนะครับผม ถ้าเรากิ้งไปด้านหน้าแล้วมันเป็นจังหวะไฟเดี๋ยวเราไปตายนะครับ กิ้งออกออกด้านหลังหรือออกด้านข้างก็ได้นะ ให้พอมีโอกาสได้รอดเรียบร้อยเปล่า ไม่สนใจครับเราไล่ล่า เราก็ไล่ล่าฮายาฮายาเตะเลยมาดี มันไส้มันไส้ ใครเราต้นเกมเราเอามันเราเอาฮายาเตะหนักๆเลยจังหวะนี้นะ
An ally has been defeated.
เนี่ย เนี่ยนะผมถ้าเกิดยิงช็อตต่อช็อตแล้วมันเข้านะผมก็จะต่อได้ ของระเบิดจังหวะนี้ยิงไว้หนึ่ง อือ
Sprightly.
โอ้โหเรเลน่า เรเลน่าทำดีนะผมเกมนี้ combo ดีมาตั้งแต่ต้นเกมเลยฮะ สิบต่อสามมาแล้วผม score kill นะครับผม ก็นะครับสำหรับไวโอเลตนะครับผม skill นะ skill หนึ่งนะผมจะเป็น skill การ dash ไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็ยิงนะ แต่การยิงไปเนี่ยมันจะออกเป็นสองทีนะผมสอง step นะครับผม ก็คือ โดนสองก็โดนโดนสองรอบนั่นเองนะอะไรประมาณนี้นะ แล้วกิ้งยิงมันไม่ได้ยิงออกลูกเดียวมันยิงออกสองลูกอะไรประมาณนี้นะ ส่วน skill สองเป็น skill โยนระเบิดนะผมแล้วก็จะทำ
Like rivers carving canyons,
slow นะครับ
change is imperceptible.
ultimate skill นะผมก็จะเป็นการยิงปืนใหญ่ไปข้างหน้านะผม ค่อนข้างจะไกลนะผมเอาไปเป็น damage ปิดได้นะเวลาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาเลือดน้อยนะก็คือเป็น skill ปิดนั่นเองนะครับผม ไปแล้วก็แยกคลิปไป ไวโอเลตนะครับผมเป็น ต้องจำเป็นต้องออกสายคีนะครับ ไม่ต้องเน้นตีไวก็ได้เน้นออกคีนะครับผม ให้ติดคีแล้วก็เล่นจังหวะเอานะผมเล่นจังหวะยิงเอานะ
Guardian Dragon.
โอ้ย แต่กิกซี่ไอ้นี่เราไง
Life Surge.
เดี๋ยวเรามา
Devour.
ยิงยัดโอ้โหติด อืมเขาแช่ เขาแช่แต่เราก็ยิงได้อยู่ กะจะปล่อยผีเสื้อแลกกับเราเหรอ ไม่แลกซะดีกว่านะครับผม โซโล่วะ โหดูเพื่อนเราไล่
Guardian Dragon.
เอาแล้วเราเข้าไปทำไมล่ะนั่นเอาหิวอีกแล้ว
Seated.
โคตรจะฮาเลย โอ้ แล้วแล้วโดนป้อมยิงสองทีติดเลยอะตะเกียเรากิ้งเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็เดินออกอีกหนึ่งทีซวยเลยนะ ตายแบบมึนๆอีกแล้วอะจริง ไม่เป็นไร เล่นแบบมึนๆก็ตายแบบมึนๆ
Power given is power taken.
Our middle lane tower is under attack.
อืม
Executed.
อืมโตโร่น่าตายมาก ทันปะ น่าจะทันอยู่นะ
Masticate.
เปี้ยง ไม่โดน บาซูก้าเราไปไม่ถึงจังหวะตะกี้
I am one with this world.
นะ แล้วก็ต่อต่อไปก่อนนะผมเนี่ยพอเราพอเราออกคีย์ได้แล้วนะผมเราก็เริ่มยิงติดคีย์แล้วทีเนี้ย ทีนี้เขาก็จะปวดหัวแล้วกับการรับ damage เรานะ จังหวะที่เขาโดนคีย์เราเขาก็จะถอยเลยนะ นี่นะผมไวเลตมันจะเป็นตัว ยิง step แบบนี้นะผมมันเล่น
Like rivers carving canyons,
กิ้งยิงนะครับผม กิ้งยิงวางระเบิดหรือว่าโยนระเบิดก่อนกิ้งยิงแล้วก็
change is imperceptible.
ulti ปิด อะไรประมาณนี้นะ ไม่ต้องกัก skill ไว้นะครับผม ยิงได้ก็ยิงเลยนะครับสำหรับไวโอเลตนะ ตัวมันไม่จำเป็นต้องเก็บ skill ไว้เยอะนะครับผมมีก็ใช้เลยนะ ในจังหวะเนี้ยเขาหนี บาซูก้ายัดไปดีล่วง หนีไปก็เท่านั้นแหละครับแล้วกิ้งยิงรอบเขาก็ตายนะ
Sprightly.
ของเรามันมาแล้วอ่ะ ของเรามันมาแล้วมันก็ ยิงแป๊บเดียวมันก็ตายนะ ยิงกิ้งยิง โอ้ใจกล้ามากเลยเรนดอร์ เมื่อกี้เรนดอร์ใจกล้าจัดเลยจะมาแลกครับผม งานเรายิงป้อมให้เพื่อนกันแล้วกันแล้วก็ค่อยถอยนะ เลือดเราน้อยนะผมไม่ต้องไปฝืนเล่นนะครับผมนี่ carry นะ ฝืนเล่นเป็นบางจังหวะเอานะครับผมเลือดน้อยก็ไป หาฟาร์ม
Give a man a fish and feed him for a day.
ตีดูด เลือดตีอะไร ก็ว่าไปนะครับผม
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
เก็บเลือดเก็บอะไรนะ เนี่ยจากคร่าวๆในการเล่นไวโอเลตนะครับผมมันก็ง่ายๆนะ แต่มันแต่มันก็จะแอบยากนิดนึงถ้าบางจังหวะเรากิ้งพลาดอะไรประมาณนี้นะผมจังหวะแก้ไขมันไม่มีนะถ้าเราไม่มี
I am one.
flicker เราจะแก้ไขลำบากนะครับผม พยายามกิ้งออกด้านข้างแล้วก็เดินดูจังหวะว่ายิงได้ไหมก็ค่อยกดลูกหมัดยิงอะไรประมาณนี้นะ จังหวะนี้เราโดนเปิด โอ้ย
Life Surge. Devour.
สวนไปทีดิโอ้โหแรงนะบอกไว้เลยแรงนะ
Guardian Dragon.
อย่ามารับ ยังไง วิ่งรอ วิ่งรอ มาดิ กดเล่นแบบเดือดๆ อ้าวโตโร่ยังไงอะโตโร่
Life surge.
โตโร่ยังไงอะ โอ้โหแล้วเรากิ้งพอดีเลยแล้วโตโร่โดดใส่เรา โอ้โหจังหวะนี้เราพลาดครับผมพลาดจังหวะตะกี้ เรากิ้งไปข้างบนแล้วโตโร่ก็โดดยัดเราพอดีครับตะกี้พลาดจริงๆอะ ขอโทษจริงๆนะครับผมตะกี้ พลาดพลาดพลาดนะ เราเรากะจะกิ้งไปยิงป้อมนะครับผมแต่ว่าเขาอะ โดดใส่เราตอนเรากิ้งแล้ว skill เราไม่มีหนีไงเนี่ยเห็นปะ นี่แหละมันนี่แหละมันจะพลาดตรงนี้นะผมก็ถึงถึงบอกไงว่าต้องกิ้งให้ไปด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะ แต่ที่ผมก็กิ้งไปด้านข้างอะไรแต่ว่าโตโร่มันโดดเปิดนะ ลอยเลย
Minaho Natapara
เปิดพอดีเลยอ่ะ แล้วก็ เกมนำแล้วก็เอาให้นำให้สุดนะ ฟาร์มไปครับผมป่าแดง ทำให้เขา slow กับ กับแดงของเรา ก็ combo ของ Violet นะครับผม อย่างที่ผมเล่นก็ อ่า skill หนึ่งยิงโยนระเบิด ถ้า skill หนึ่งมาอีกทันก็กดอีกทีนึงก็ยิงนี่เห็นปะ เราเริ่มแรงละ อืมเขาหนีเรา
Masticate.
หนีเราก็ยิงบาซูก้ายัดไปเลยไม่ต้องกัก skill ยัดไปให้เต็มที่ ถ้าหากิน ของไวโอเลตก็คือ
Give a man a fish and feed him for a day.
skill หนึ่งนะครับผม นี่คือ skill หลักของเขา นะ
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
ยิ่งใช้ บ่อยยิ่งยิงเข้าเขาก็จะยิ่งถอยแล้วก็ยิ่งเจ็บไปเรื่อยๆนะ ส่วน skill สองเนี่ยเป็น skill ที่ เอาไว้ slow หรือว่าเอาไว้ไล่อะไรประมาณนี้
I was never here.
ยิงยัดไปดิ เอาแค่โตโร่เอาแค่โตโร่
Rest in peace.
อืม เราก็ไม่กล้าจะเดินเข้าไปข้างในสักเท่าไหร่ แล้วก็
Brightly.
กลัวซีดเหมือนกันล่วงไปเลย ยิง flicker ยิงบอกเลยว่าล่วงหมด ยังไงยังไงแลกไปเลยมาดิ จุก จุกลงงัด นี่บาซูก้ายัดสวยไงฟิกเมท skill ยัดไปทีจังหวะตะกี้นะ ล่วงปะล่ะจบครับผม easy นะ เกมนี้ นำแล้วก็นำให้สุดนะครับผม กดไปเลยเอาให้จบไปครับ สวยงามครับผม ก็ผมสำหรับเทคนิคการเล่น Violet มันก็ประมาณนี้นะครับผม มันก็ไม่ยากนะ แต่มันก็ มันก็ไม่ง่าย นะ แล้วก็ค่อยๆฝึกไปนะผม Violet ก็คือเป็นฮีโร่ที่ carry ที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายพอสมควรเลยแหละนะครับผม อ่า โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้การเล่น Violet ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
愛してるよ。大きな声で私の名前を呼んで。
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วผมบ๊ายบายครับ